มีคนถามมาเยอะมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ เลยต้องหยิบมาทำคลิปเลย จีบหมอยากไหม เป็นคำถามที่น่าสนใจ จริงๆมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะ เดี๋ยวเราจะแยกปัจจัย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการวิเคราะห์เรื่องการจีบหมอนะครับ ใช้ได้กับทุกอาชีพ ไม่จำกัดแค่หมอนะ แต่ถ้าเกิดใช้หลักการเนี่ยส่วนใหญ่จะจีบได้ การจีบหมอเนี่ยหมอมันต่างกับชาวบ้านตรงไหนคือ 1. มันไม่มีเวลาเอาเริ่ม pitfall ก่อนนะว่า ถ้าเกิดจีบหมอต้องเจออะไร ดังนั้นหมายความว่าความยากที่หนึ่งครับก็คือหาเวลาตรงกันไม่ได้ ดังนั้นคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ของหมออยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่โรงพยาบาล ดังนั้นโอกาสที่จะจีบหมอติดในโรงพยาบาลขอบอกเลยว่า no โคตรยาก แต่มันมีทางลัด เดี๋ยวบอกว่ามันทางลัดไหน ดังนั้นหมายความว่า 1 ควรไม่ควรไปจีบหมอในโรงพยาบาล เพราะอะไร เพราะมันคือเวลาทำงานเหนื่อยไหมเหนื่อยไอ้เหี้ยใครๆก็เหนื่อยแล้วมึงไปจีบเขาตอนเขาทำงานเหนื่อยไม่อยากคุยอยู่แล้ว ดังนั้นคุณควรจะเลือกไปหาหมอตอนที่เขามีเวลาว่างคำถามก็คือแล้วมึงว่างตอนไหน ไม่ใช่เวลาว่างนะ อันนี้เขียนผิดลายมือหมอนี่ยากเหลือเกินเวลาว่าง ทีนี้หมอแต่ละคนอ่ะมันจะมีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันนะครับ ขอแยกก่อนหมอบางประเภทอันนี้พูดถึงหมอผู้ชายก่อนนะ ยังไม่ได้พูดถึงหมอผู้หญิงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่ถามคำถามนี้พี่อ่ะนั่นคือผู้หญิงเว้ยอยากจีบหมอผู้ชาย อันดับแรกครับ เราจะเจอหมอได้ที่ไหนบ้าง 1 ในเกมครับผมเฮ้ยเจอหมอในเกมเยอะหมอเล่นเกมเยอะนะเว้ยทำไมเล่นไปนะเกมออนไลน์อย่างเงี้ยบางหมอบางคนเล่น ROV หรือบางคนคือแบบแม่งเล่น Apex Legends อย่างเงี้ยแม่งเล่นกันจริงจังนะไอ้พวกเนี้ยเล่นเก่งด้วยที่ 2 ที่สามารถไปเจอได้ยิมพวกหมอชอบเล่นกล้ามบางคนอยากดูแลสุขภาพตัวเองนะครับไปเจอได้ที่ 3 ที่สามารถไปเจอได้ อันนี้ใช้คำว่าดักรอ แต่ว่าอาจจะแบบโอกาสที่มันจะจีบติดอาจจะน้อยหน่อยที่นี่ส่วนเป็นพวกคาเฟ่อ้าวแล้วสามที่นี้มันต่างตรงไหนคาเฟ่ครับส่วนใหญ่คือหมอแม่งคือแค่ไปแดกกาแฟเฉยๆมันเลยไม่ค่อยมีเวลาได้นั่งคุยได้อะไรหรอกนะ ดังนั้นโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน้อยพี่ขอตัดเวนี้ทิ้ง ดังนั้นในเวลาว่างที่จะเจอได้บ่อยๆนะครับจะต้องเป็นสถานที่ที่มันยังไงเกมกับยิมเชื่อมโยงตรงไหนเชื่อมโยงไม่ได้ไม่เป็นไรต้องเชื่อมโยงได้นะคุณเป็นหมอนะฮะตรรกะนะครับมันเป็นกิจกรรมที่สามารถมี activity ร่วมกันและ take time ร่วมกันได้นาน เล่นเกมอย่างนี้ใช่ไหมกว่าคุณสนิทกันบางทีอยู่กิลด์เดียวกันใช่ไหมหรือว่าเล่นแมตช์เดียวกันถูกใจถูกคอปุ๊บไอ้เหี้ยนัดเป็นปาร์ตี้มาเจอกันบ่อยๆคุณจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนะเป็นบวกนะครับเล่นยิมอ่ะคือบางทีเราก็ไปอาจจะแบบมีการพูดคุยปรึกษาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีความใกล้ชิดครับดังนั้นคือคุณเล่นอะไรก็ได้ครับเล่นกอล์ฟก็ได้อะหมอมันก็เล่นกอล์ฟเยอะพี่ก็เล่นกอล์ฟนะฮะจริงๆคือไปเจอตามสนามเงี้ยมาจอยก๊วนกันอย่างเงี้ยเห็นบอกว่ามันเป็น activity ที่คุณได้ใช้เวลาส่วนใหญ่การจะจีบใครสักคนเนี่ยมันต้อง take time ครับใช้เวลาร่วมกันเพื่อให้เขาเห็นเราเราเห็นเขาทีนี้ถามว่ามีอันอื่นอีกไหมไปคิดเองคือมันมีอีกตั้งหลายกิจกรรมเพราะว่าหมอแต่ละคนกิจกรรมไม่เหมือนกันถูกป่ะแต่ว่าถ้าคุณได้ใช้เวลาร่วมกับชีวิตของเขาที่ไม่ใช่ในเวลางานและเวลาไปคุยกับเขาอ่ะกรุณาอย่าคุยเรื่องสำคัญมากนะครับกับหมอทุกคนนะครับห้ามคุยเรื่องสุขภาพสิ้นคิดที่สุด <laughs> คือเวลาทำงานเนี่ยมันก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะดังนั้นนะคนไข้อะบางคนบอกว่าแกล้งป่วยครับแกล้งป่วยเพื่อจะไปจีบหมอกูบอกเลยอันเนี้ยไอ้เหี้ยหมอกากบาททิ้งเลยครับต่อให้สวยหมอก็ไม่เอาประสาทแดก <laughs> นึกออกใช่ไหมคนดีไหนแม่งไอ้เหี้ยอยากป่วยเข้ามายกเว้นว่าสวยมากถูกใจมันถูกสเปคหมอจริงๆอ่ะอันนี้อาจจะมีสิทธิ์แต่มันยากมากครับที่แบบคุณจะมาจีบหมอในเวลางานแล้วให้หมอปิ๊งคุณนะเพราะว่าปกติแม่งก็ไม่อยากจะเสียเวลาอยู่แล้วอยากรีบตรวจรีบไปแม่งเหนื่อยดังนั้นถ้าเกิดคุณยิ่งเอาเรื่องสุขภาพนะครับไปคุยกับมันตอนที่มันมีเวลาว่างอุ้ยแม่งโดนปัดตกเลยนั่นบอกว่ารักแท้รักอะไรล่ะถึงก็บอกว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิด นะนี่คือความยากครับคือเรื่องของเวลานะหรือมันมีอีกทางลัดหนึ่งครับอีกเวนึงนะครับถ้าคุณอยากจะเจอหมอได้อีกที่หนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นแบบที่ลับร้านเหล้า <laughs> หมอแม่งปากเปียกปากแฉะบอกว่าแค่เลิกเหล้าไอ้เหี้ยตัวมันแดกอย่างหนักเลยนะฮะคุณเจอหมอได้ที่ร้านเหล้าครับผมแต่ทั้งหมดเนี่ยทุกสถานที่นะครับรู้ไหมความยากมันอยู่ในข้อ2ครับก็คือคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นหมอ <laughs> คือบอกเลยว่าส่วนใหญ่อะหมอที่ไปอยู่ตามสถานที่ต่างๆพวกนี้มันชอบปกปิดตัวตนครับมันไม่ชอบบอกคนอื่นว่ามันเป็นหมอครับก็เหตุผลเดี๋ยวค่อยว่างที่อื่นแล้วกันแต่พอคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นหมออะคุณก็จะไม่รู้ไงว่ากูอยากจีบหมอดังนั้นบางทีคุณต้องแอบไปส่องดูไลฟ์สไตล์หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องทำการบ้านมานิดนึงว่าเขาเป็นหมอหรือเปล่าแล้วก็แอบไปสืบแม่งเหมือน stalker เลยว่ะนะแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆคือหมอน้อยคนมากๆที่จะประกาศตัวเองว่าเป็นหมอยกเว้นเขาเป็นพวกแบบอินฟลูเอนเซอร์เป็นทำช่องหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาให้ความรู้อย่างพี่อย่างเงี้ยคนบางคนรู้จักแหละว่าพี่เป็นหมอถูกป่ะเขาก็พูดปูปาปาว่าหมอโอ๊ตหมอโอ๊ตใช่ไหมแต่มันมีหมอคนอื่นๆน่ะที่เขาก็เป็นพวกแบบ introvert ไม่ได้อยากเจอใครไม่อยากให้ใครรู้เป็นหมออะไรอย่างเงี้ยอย่างคนหนึ่งหมอเอทุกคนรู้จักหมอเอไหมนึกไม่ออกคือ The Move ครับนะคุณหมอที่เสียงหล่อๆเขาอยู่กันมาตั้งนานไม่เคยบอกตัวเองว่าเป็นหมอครับจนกระทั่งหลังคือคนค่อยๆรู้เองเห็นป่ะจริงๆอะหมอหลายคนครับเป็นเหมือนหมอเอนะครับก็คือกูไม่อยากให้ใครรู้ว่ากูเป็นหมอหรือเขาไปข้างนอกเนี่ยนะถ้าใครรู้เป็นหมอปุ๊บเนี่ยมันก็จะวนมาข้อนี้เลยครับสุขภาพครับไอ้เหี้ยเป็นไรนึกอะไรไม่ออกก็หรอไม่มีอะไรชวนคุยหรอมาชวนเรื่องสุขภาพเนี่ยดังนั้น2ข้อนี้ลองดูแล้วกันถ้าเกิดคุณสามารถผ่าน2ข้อนี้ไปได้คุณก็ถึงหมอแน่นอนครับผมหมอจีบไม่ได้ยากอย่างที่คิดหมอมันก็คนธรรมดาเหมือนกันถ้าคุณเข้าไปเจอเขาในสิ่งที่เขาชอบใช่ไหมเช่นชอบเกมชอบออกกำลังกายชอบตีกอล์ฟชอบกินเหล้าคุณมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ตรงกับความชอบของเขาคุณได้ take time ใช้เวลาร่วมกันจีบติดได้ครับไม่ยากครับนะที่สำคัญก็คือคุณจะได้บัฟทันทีครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่น่ารัก นะครับไม่บอกว่าสวยนะนิสัยน่ารักหน้าตาน่ารักโลกจะใจดีกับคุณเสมอครับถ้าตอนนี้คุณยังไม่สวยไม่น่ารักมาหาที่หมอได้ที่ Zuzu Clinic กันจ้ะ